สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นมีสินค้าใหม่นำเสนอค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018 ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 50 แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ 2,434 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลานะคะกับสินค้าใหม่ของเราพี่ช้างส้มคันงาม รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018 ค่ะ ตัวนี้จดทะเบียนปี 59 นะคะ รถจดทะเบียนปี 59 มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้า ด้านหน้ามีชุดใบมีดดันดินหน้ารุ่น FD186F จากตราช้างนะคะ ด้านหน้ามีชุดใบมีดดันดินหน้า มีกาดหน้าหล่อๆค่ะและด้านหลังคันนี้เราเกาะเป็นผานพวนใหม่ เป็นผาน 6x24 บวก11 ใหม่ให้นะคะ กับสินค้าใหม่ของเรารถสภาพสวยสมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้ จัดยางใหม่ให้ทั้ง 4 เส้นนะคะ ตัวนี้เราใส่ยางใหม่ให้ทั้ง 4 เส้นนะสำหรับคูโบต้า L5018 คันนี้นะคะ รถจดทะเบียนปี 59 ใส่ท่อลั่นปลายไทเทให้เรียบร้อย หล่อลั่นพร้อมลุยในราคาเพียง 498,000 บาทเท่านั้น 498,000 บาทเท่านั้น เรามาชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะ รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018 คันนี้นะคะ เครื่องยนต์สวยสมบูรณ์พร้อมใช้มากๆ ตัวนี้แน่นๆ แรงๆ เดิมๆเลยนะคะสำหรับ L5018 คันนี้นะ ด้านหน้ามีกาดหน้าหล่อๆให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ชมเครื่องยนต์กันอีกด้านหนึ่งนะคะ สวยๆเดิมๆพร้อมลุยนะคะ ตัวนี้นะ เครื่องแน่นแรงดีไม่มีตกนะคะ ท่านใดมองหาอยู่ L5018 หน้าร้านมีสินค้าเข้าอีกหนึ่งคันนะคะ รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆคันนี้นะ จัดยางใหม่ให้ทั้ง4เส้นด้วยนะคะเดี๋ยวปิ่นพาดูชั่วโมงทำงานกันนิดนึงเนาะ ตัวนี้อยู่ที่ นี่ค่ะ 438 ชั่วโมงเท่านั้น รถสวยทำงานน้อยนะคะ 438 ชั่วโมงเท่านั้น ระบบเกียร์นะคะ เกียร์หลัก 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังใต้พวงมาลัย ขับขี่ง่ายคล่องตัวนะคะ บริเวณห้องโดยสารสวยๆ เบาะนั่งนุ่มๆ หลังคางามๆค่ะ รถสภาพสวยพร้อมใช้งานจัดยางใหม่ให้ทั้ง 4 เส้นด้วย ด้านท้ายก็พร้อมเลยนะคะ PTO พร้อมปั่นเลยนะคะ คันนี้สภาพสวยมากๆ ท่านใดมองหาอยู่นะ L5018 นะร้านมีสินค้าเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ รถจดทะเบียนปี 59 นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนตัวรถ พร้อมใบมีดดันดินนาและผานไถใหม่หล่อลั่นพร้อมลุยในราคาเพียง 498,000 บาทเท่านั้น 498,000 บาทเท่านั้นถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ